สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Wealth Thinker ตอนนี้ช่องเรามีระบบสมาชิกแล้ว กดปุ่มสมัครใต้คลิป คำเตือน เพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนโปรดตัดสินใจด้วยตนเอง การลงทุนมีความเสี่ยง เรามาเริ่มกันเลยตอนถอดรหัส GTLB หุ้น GitLab ตัวเดียว จบ ทำไมคนทำซอฟต์แวร์ต้องมี และนักลงทุนควรรู้ โอ้โห โปรเจกต์นี้โค้ดเยอะมาก แล้วทีม A ใช้เครื่องมือนี้ ทีม B ใช้เครื่องมือโน้น แล้วใครจะเช็คความปลอดภัยตอนไหนเนี่ย เคยไหมคะ ที่ได้ยินนักพัฒนาซอฟต์แวร์บ่นแบบนี้ หรือใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจมีทีมพัฒนา product ของตัวเอง ก็น่าจะเคยเจอความปวดหัวกับการบริหารจัดการสารพัดโปรแกรมที่ใช้ในการสร้างซอฟต์แวร์ให้สำเร็จ จนบางทีรู้สึกว่ากว่าจะคลอดออกมาได้แต่ละแอปพลิเคชัน แต่ละฟีเจอร์นี่มันยากเย็นแสนเข็ญยิ่งกว่า เข็นครกขึ้นภูเขาซะอีก แต่จะเป็นยังไงคะ ถ้ามีผู้ช่วยคนหนึ่งที่บอกว่าไม่ต้องห่วง ฉันจัดการได้ทุกอย่างตั้งแต่คิดไอเดีย เขียนโค้ดทดสอบระบบความปลอดภัย ไปจนถึงปล่อยออกสู่ตลาด โอ้โห ฟังดูเหมือนฝันเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงบริษัทหนึ่ง ที่กลายเป็นเหมือนศูนย์กลางจักรวาล ของเหล่าโปรแกรมเมอร์ และทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ทั่วโลก กับหุ้นที่มีชื่อย่อว่า GTLB หรือ GitLab นั่นเองครับ แล้ว GitLab คืออะไร ทำไมถึงกลายเป็นหัวใจสำคัญของหลายๆ องค์กร และที่สำคัญกว่านั้นคือ ในมุมมองของนักลงทุนเนี่ย หุ้นตัวนี้น่าสนใจแค่ไหน มีอะไรที่เราควรรู้บ้าง มาแกะรหัสความลับของบริษัทนี้ไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ GitLab คืออะไร สวิสมีดพับสำหรับคนทำซอฟต์แวร์ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะ สมมุติว่าเราอยากจะสร้างบ้านหลังนึงเนี่ย เราต้องใช้อะไรบ้างคะ ช่างปูน ช่างไม้ ช่างไฟ ช่างประปาสถาปนิก คนเขียนแบบวิศวกร คนจัดการงานก่อสร้าง แล้วไหนจะเครื่องมืออีกนับไม่ถ้วนใช่ไหมคะ แต่ละคนก็มีทักษะ มีเครื่องมือเฉพาะของตัวเอง กว่าจะรวมกันมาสร้างบ้านให้เสร็จได้เนี่ย ต้องใช้การประสานงานที่ซับซ้อนสุดๆเลย การสร้างซอฟต์แวร์ก็คล้ายๆกันค่ะ ตั้งแต่มีไอเดีย คิดคอนเซปต์ออกแบบเขียนโค้ด ทดสอบว่าทำงานได้จริงไหม ตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยปรับแก้ แล้วค่อยเอาไปใช้งานจริง โอ้ย เยอะแยะไปหมด แล้วแต่ละขั้นตอนก็มักจะใช้เครื่องมือคนละตัว เครื่องมือสำหรับเก็บโค้ด เครื่องมือสำหรับทดสอบ เครื่องมือสำหรับแจ้งบั๊กเครื่องมือสำหรับปรับปรุงระบบอัตโนมัติ บางบริษัทถึงกับใช้เครื่องมือ 10 ถึง 20 ตัว เลยก็มีค่ะ ลองคิดดูสิครับ ว่าทีมพัฒนาจะต้องสลับหน้าจอไปมา กี่โปรแกรมใน1วัน นี่แหละค่ะ คือปัญหาที่ GitLab เข้ามาแก้ไข พวกเขาบอกว่า เฮ้ย ทำไมต้องสลับเครื่องมือไปมาให้ปวดหัวขนาดนั้น มารวมทุกอย่างไว้ในที่เดียวเลยสิ GitLab ก็เลยสร้างแพลตฟอร์มที่รวมเอาเครื่องมือที่จำเป็นทั้งหมดสำหรับการพัฒนาซอฟต์แวร์ ไว้ในแอปพลิเคชันเดียว หรือที่เรียกว่า DevOps Platform นั่นเองค่ะ จุดเด่นที่ทำให้ GitLab เป็นตัวจริง และนักลงทุนต้องทึ่ง สิ่งที่ทำให้ GitLab แตกต่างและโดดเด่นมาก ๆ เลย ก็คือ แนวคิด Single Application for the entire DevOps Lifecycle หรือที่แปลง่ายๆ คือ แอปพลิเคชันเดียวครบวงจรสำหรับทุกขั้นตอนการพัฒนาซอฟต์แวร์ ลองจินตนาการว่ามีสวิตช์มีดพับสุดล้ำ ที่รวมเอาไขควง เลื่อยคีมที่เปิดกระป๋อง และอื่นๆ อีกเป็น 10 ๆ อย่างมาไว้ในด้ามเดียว โดยที่เราไม่ต้องพกเครื่องมือเป็น 10 ๆ ชิ้นอีกต่อไปสะดวกไหมคะ GitLab ก็ทำแบบนั้นเลยค่ะ แต่สำหรับโลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์ แล้วทำไมแนวคิดตัวเดียวจบนี้มันถึงมีพลังมหาศาลขนาดนั้นคะ 1. ลดความซับซ้อนและประหยัดค่าใช้จ่าย บริษัทไม่ต้องซื้อ license ซอฟต์แวร์หลายๆ ตัวจากหลายผู้ขาย ไม่ต้องปวดหัวกับการเชื่อมต่อระบบที่แตกต่างกัน และยังประหยัดเวลาการเรียนรู้เครื่องมือใหม่ เครื่องมือใหม่ของทีมอีกด้วยค่ะ 2. ทำงานร่วมกันง่ายขึ้น ทุกคนในทีมทั้งโปรแกรมเมอร์ วิศวกร QA หรือแม้แต่ผู้จัดการโปรเจกต์ก็เข้ามาดูข้อมูลเดียวกัน ทำงานบนแพลตฟอร์มเดียวกัน ไม่ต้องเสียเวลาไปกับการอัปเดตข้อมูลข้ามแพลตฟอร์ม ทำให้การสื่อสารและการทำงานลื่นไหลมากขึ้น เหมือนทุกคนอยู่ในห้องประชุมเดียวกันตลอดเวลาครับ 3. ความปลอดภัยที่มาพร้อมกับการพัฒนา เรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องใหญ่มากในการทำซอฟต์แวร์ใช่ไหมคะ GitLab ไม่ได้มองว่าเป็นส่วนเสริม แต่ผนวกเรื่องความปลอดภัยเข้ากับการพัฒนาตั้งแต่ต้น เหมือนเราออกแบบบ้าน โดยคิดเรื่องทางหนีไฟ ตั้งแต่เริ่มวางแปลนเลยครับ ทำให้ตรวจจับช่องโหว่ได้เร็ว และแก้ปัญหาได้ทันท่วงที 4. ความเร็วในการส่งมอบงาน เมื่อทุกอย่างเชื่อมโยงกันอย่างราบรื่น การทดสอบอัตโนมัติ CI/CD ก็ทำงานได้เร็วขึ้น การแก้ไขบั๊กก็ทำได้ง่ายขึ้น ทำให้ทีมสามารถส่งมอบซอฟต์แวร์ หรือฟีเจอร์ใหม่ๆ ออกสู่ตลาดได้เร็วขึ้นมากๆ นั่นหมายถึงความสามารถในการแข่งขันของบริษัทที่ใช้ GitLab ก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ จาก Open Source สู่ยักษ์ใหญ่ที่ IPO เรื่องราวของ GitLab ก็คล้ายๆกับหนังที่เล่าเรื่องจาก Zero to Hero เลยนะคะ เริ่มต้นขึ้นในปี 2011 โดย Dimitri Saporoses ชาวรัสเซียที่สร้างเป็นโปรเจกต์ Open Source คือโค้ดเปิดเผยใคร ใครก็เอาไปใช้หรือพัฒนาต่อได้สำหรับตัวเอง จนกระทั่งซิซิช บรันดิชชาวดัตช์มาเจอเข้า แล้วเห็นศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ ก็เลยชวนกันมาตั้งบริษัท จนเติบโตจากแค่โปรเจกต์เล็กๆ กลายเป็นบริษัทที่มีพนักงานหลายพันคนทั่วโลก และเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ ในปี 2021 ในชื่อ GTLB ครับ นี่แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน และความสามารถในการแก้ปัญหาที่แท้จริง ให้กับอุตสาหกรรม เพราะพื้นฐานของ GitLab ที่เป็น Open Source มาก่อนทำให้พวกเขามีชุมชนนักพัฒนาที่แข็งแกร่ง คอยสนับสนุนและร่วมพัฒนาอยู่เสมอ จนกลายเป็นจุดแข็งที่สำคัญค่ะ แล้วในมุมนักลงทุนล่ะ GTLB น่าจับตาแค่ไหน ในฐานะนักลงทุน เรามองเห็นอะไรในหุ้น GitLab บ้าง ตลาดใหญ่ โตมโหฬารทุกวันนี้แทบทุกธุรกิจต้องพึ่งพาซอฟต์แวร์ในการดำเนินงาน ไม่ว่าจะเป็นธนาคารอีคอมเมิร์ซสายการบินไปจนถึงแอปพลิเคชันในมือถือของเราเอง ตลาด DevOps จึงเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆ และยังคงเติบโตต่อไปอย่างต่อเนื่อง เพราะบริษัทต่างๆ แข่งขันกันที่จะสร้างซอฟต์แวร์ที่ดี และเร็วกว่าคู่แข่ง สินค้าผูกขาด Sticky Product เมื่อทีมพัฒนาซอฟต์แวร์ของบริษัทไหน ได้ลองใช้ GitLab แล้วเนี่ย การจะย้ายไปใช้เครื่องมืออื่นมันเป็นเรื่องยากมากค่ะ เพราะโค้ดทั้งหมด ประวัติการพัฒนาทั้งหมด การตั้งค่าต่างๆ มันถูกรวมอยู่ในระบบนี้หมดแล้ว เหมือนเราใช้ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่เราคุ้นเคยนั่นแหละค่ะ การเปลี่ยนไปใช้ตัวอื่นมันไม่ใช่แค่เรื่องง่ายๆ ต้องลงทุนทั้งเวลาเงิน และการฝึกอบรม ทำให้ลูกค้ามีแนวโน้มที่จะใช้งาน GitLab ต่อไปในระยะยาว การเติบโตของรายได้ GitLab รายงานผลลัพธ์ ประกอบการที่มีการเติบโตของรายได้ อย่างต่อเนื่องในอัตราที่สูง อย่างที่เราเห็นบริษัทเทคโนโลยีที่กำลังเติบโตมักจะเป็นแบบนี้ ถึงแม้จะยังไม่ทำกำไรเป็นกอบเป็นกำในเชิงบัญชี GAAP แต่พวกเขาก็แสดงให้เห็นถึงการปรับปรุง ประสิทธิภาพในการดำเนินงาน และกระแสเงินสดที่ดีขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณที่ดีสำหรับบริษัทที่กำลังขยายตัวครับ นวัตกรรมไม่หยุดยั้ง ด้วยความที่เป็นแพลตฟอร์มที่เปิดกว้าง และมีชุมชนนักพัฒนาช่วยกันสร้างสรรค์ทำให้ GitLab มีการพัฒนา และเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ อยู่เสมอ เพื่อตอบสนองความต้องการที่เปลี่ยนแปลงไปของอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ ความท้าทายที่ต้องระวัง แน่นอนว่าไม่มีการลงทุนไหนที่ไม่มีความเสี่ยง หุ้น GTLB ก็เช่นกันครับ การแข่งขันสูงลิ่ว ตลาด DevOps มีคู่แข่งสำคัญอย่าง GitHub ของ Microsoft และ Atlassian เจ้าของ Jira และ Bitbucket ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ที่มีฐานลูกค้าจำนวนมาก การแข่งขันเพื่อแย่งชิงส่วนแบ่งตลาดจึงดุเดือดมากๆค่ะ ภาวะเศรษฐกิจ เมื่อเศรษฐกิจชะลอตัว บริษัทต่างๆ อาจลดงบประมาณในการลงทุนด้านซอฟต์แวร์ ซึ่งอาจส่งผลลัพธ์กระทบต่อการเติบโตของ GitLab ได้ การประเมินมูลค่า valuation หุ้นเทคโนโลยีที่มีการเติบโตสูง มักจะมาพร้อมกับการประเมินมูลค่าที่สูงเช่นกัน นักลงทุนจึงต้องพิจารณาอย่างรอบคอบว่า ราคาหุ้นในปัจจุบันนั้นเหมาะสมกับศักยภาพการเติบโตในอนาคตหรือไม่ บทสรุปสำหรับนักคิดมั่งคั่ง GitLab หรือ GTLB เป็นบริษัทที่น่าสนใจมาก ๆ สำหรับนักลงทุนที่มองหาโอกาสในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดด พวกเขากำลังแก้ปัญหาใหญ่ให้กับโลกของการพัฒนาซอฟต์แวร์ ด้วยแนวคิดที่โดดเด่นอย่าง Single Application ที่ช่วยให้ทีมทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดค่าใช้จ่ายและส่งมอบนวัตกรรมได้รวดเร็วกว่าเดิม แต่ไม่ว่าจะเป็นบริษัทที่ยอดเยี่ยมแค่ไหน การลงทุนก็ยังคงต้องอาศัยการศึกษาข้อมูลอย่างละเอียด การทำความเข้าใจธุรกิจอย่างลึกซึ้ง และการประเมินความเสี่ยงที่รอบด้านอยู่เสมอ เพื่อให้การตัดสินใจลงทุนของเรานั้น เป็นไปอย่างมั่นคงและยั่งยืนค่ะ หวังว่าข้อมูลของ GitLab ในวันนี้จะเป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนสำคัญ ให้คุณนำไปต่อยอดการตัดสินใจลงทุนได้นะคะ ขอบคุณทุกคนมาก ๆ นะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนจบ ถ้าฟังแล้วชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ ฝากกดแชร์ และกดติดตาม Subscribe กันไว้เลย จะได้ไม่เจอกันช้าไปในตอนหน้า มีอะไรคอมเมนต์คุยกันได้นะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ